สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคลิปพูดคุย ID ใหม่กับตู้กาชาในเดือนนี้นะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่า ข้อมูลที่ผมพูดในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวล้วนๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่มีความเห็นต่างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำผู้เล่นใหม่ได้นะครับ เพราะว่าจุดประสงค์ในคลิปนี้นะครับ ก็จะแนะนำผู้เล่นใหม่ หรือผู้เล่นที่ตัวละครน้อยหรือว่าเพิ่งเล่นนะครับ ให้วางแผนการกดตู้กาชา การปั้นตัวละครนะครับว่าในเดือนนี้เนี่ย เรียกว่าใน live stream รอบนี้เนี่ย ตั้งแต่ตู้แรกจนถึงตู้สุดท้าย มันมีตัวละครตัวไหนที่น่ากดหามาและปั้นให้ full บ้าง แล้วก็ตัวข้างตู้มีตัวละครไหนที่น่ากดหาอาวุธ EX อาวุธ LD เพื่อเอามาทำคอเงินและคอทองใช้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูรายละเอียดทั้งหมดกันเลยดีกว่าครับไปดูกันเลยครับ เราก็มาเริ่มกันที่ไทม์ไลน์แรกเลยนะครับสำหรับไทม์ไลน์แรกเนี่ยก็จะเป็นตู้ของน้องรีมกับน้องยูนะนะครับ ซึ่งตู้ของน้องรีมตรงนี้เนี่ยก็จะมีน้องรีมโกเบสน้องวานิลานะครับ3ตัวนี้ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็ข้ามได้ก็ข้ามไปนะครับ น้องรีมเนี่ย คอเงินคอทองก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ตัวที่2นะครับก็โกเบสโกเบสเนี่ย คอเงินกับคอทองก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ ข้ามได้ก็ข้ามนะครับ ตัวนี้เนี่ยบังคับเลยว่าถ้าจะใช้งานจริงต้องมี FR กับ Burst นะครับ ซึ่ง FR กับ Burst ของโกเบสเนี่ยมันผ่านมาแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายของตู้นี้นะครับ ก็น้องวานิลา น้องวานิลาในตอนนี้นะครับ ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Core Ability ก็ตามนะครับ ต่อมามาดูตู้ที่2นะครับ สำหรับตู้ที่2ก็เริ่มที่น้องยูนะกันก่อนนะครับสำหรับน้องยูนะเนี่ย ผมอาจจะแนะนำให้กดหาให้ได้อาวุธ LD นะครับ เพราะว่าตัว คอเงินเนี่ยมันสามารถล้าง debuff ได้ แล้วก็คอทองเนี่ย สามารถล้าง debuff ได้นะครับ บางจังหวะเนี่ยบางด่านเราอาจจะไม่ได้ใช้ตัวที่ทำให้ปาร์ตี้หลบ debuff หรือว่าป้องกัน debuff นะครับ เราก็จำเป็นที่ต้องใช้ Core Ability ของน้องยูนะเนี่ยมาล้าง debuff นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า คอเงินก็ง่ายๆเลยนะครับ เอาเหรียญแดงไปแลกอาวุธ15 CP แล้วมา limit break ให้ครบ ก็จะสามารถใช้คอเงินในการล้าง debuff ได้นะครับ แต่บางด่านเราอาจจะต้องล้าง debuff มากกว่า 2 รอบ ก็จะจำเป็นที่จะต้องใช้อาวุธ LD นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ซีเรียสอะไร เราก็สามารถ ใช้แค่คอเงินในการล้าง debuff ทีเดียวได้นะครับ หรือใช้ตัวละครที่มีความสามารถในการป้องกัน debuff หลบ debuff ให้ปาร์ตี้มาลงแทนนะครับ สำหรับตัวน้องยูนะเนี่ยก็คงจะมีแค่ เรื่องอาวุธ LD เท่านั้นนะครับ ที่อาจจะหาก็ได้ไม่หาก็ได้นะครับ แต่อาวุธ 15 CP เนี่ยยังไงก็ต้องทำนะครับ โดยใช้เหรียญแดงจะง่ายสุด โดยที่เราไม่ต้องกดหาเลยนะครับ ส่วนตัวที่ 2 ก็เป็นน้องโพรอมนะครับ ซึ่งน้องโพรอมเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ถ้าเมื่อก่อนยังพอใช้อยู่นะครับ น้องโพรอมเนี่ยข้ามได้ก็ข้ามนะครับ Core Ability ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนตัวที่ 3 ก็เป็นน้องยัฟฟี่นะครับสำหรับน้องยัฟฟี่ก็เหมือนกันนะครับ ข้ามได้ก็ข้ามนะครับ ต่อมาเรามาดูไทม์ไลน์ที่2นะครับสำหรับไทม์ไลน์ที่2เนี่ยเป็นตู้พิเศษนะครับ ซึ่งตู้พิเศษนี้นะครับจะมีอาวุธ burst กับอาวุธ FR ทั้งหมด 3 ตัวเลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าใครไม่มีสักตัวเลยแล้วกด อาจจะคุ้มนะครับ แต่ทีนี้ในความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือ Ace สำหรับ Ace เนี่ยถ้าเอาจริงๆแล้วคนที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้ตัวนี้แน่ๆนะครับ แล้วก็ Core Ability อาจจะมีใช้บ้างก็คืออาวุธ LD คอทองนะครับ ในบางด่านเราอาจจะต้องใช้ debuff กับดักในการแก้ออร่านะครับ เช่นสปิริทัสอสูรไฟนะครับ แต่แน่นอนว่า ID ใหม่เนี่ยเราสามารถดองด่านได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ เราอาจจะไม่ต้องรีบเล่นก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราจะกดหาตัวอื่นในตู้นี้ก็ลุ้นให้ได้อาวุธ LD ของ Ace ก็จะเป็นสิ่งที่ดีในการเอาไปผ่านด่านของสปิริทัสอสูรไฟ หรือด่านอื่นๆที่ต้องใช้ debuff กับดักนะครับ แต่สำหรับตัวนี้เนี่ยก็ไม่น่าปั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวที่2นะครับ ก็คือปู่ดอกกันนะครับ ในไทม์ไลน์นี้เนี่ยจะมีตัวตีเสริมเนี่ยทั้งหมด ประมาณ 3 ตัวนะครับ ซึ่งตัวปู่ดอกกันตัวนี้เนี่ย ถ้าในเดือนนี้นะครับ ผมให้เป็นตัวตีเสริมอันดับ2นะครับ สำหรับ ผู้เล่นใหม่ที่อยากได้ตัวตีเสริมแล้วมี buff ธาตุลมเนี่ยก็สามารถกดตู้นี้ได้นะครับ ในการหาปู่ดอกันนะครับ แต่ว่าปู่ดอกันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีครบจริงๆอ๋อแล้วก็เสริมอีกนิดนึงนะครับ ตัวปู่ดอกันเนี่ยมันสามารถเปิด FR ได้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมาปั่นเปอร์เซ็นต์จากความสามารถ FR ของปู่ก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่อยากได้ตัวตีเสริมก็กดปู่ดอกันได้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวขวาสุดนะครับ ตัวขวาสุดคือเจฟเบียทริกนะครับ สำหรับตู้นี้เนี่ยบอกเลยว่า ผู้เล่นใหม่ ที่ยังไม่มีตัวละครเยอะ ผมแนะนำให้กดหาเจเบียทิกตัวนี้เป็นตัวแรกในตู้นี้นะครับ แล้วปู่ดอกันกับเอสเนี่ยก็ถือซะว่าเป็นของแถมนะครับ แต่ว่ามันจะมีความเสี่ยงตรงที่ว่า ตู้นี้มันมี 3 FR แล้วก็ 3 อาวุธ burst นะครับ ซึ่ง อาวุธที่เราหาคือ 1 ใน 3 มันก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงนะครับ แต่ถามว่าคุ้มไหม ถ้าในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ย ผมว่าคุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผู้เล่นใหม่สามารถกดตู้นี้เพื่อหาเจเบียทริกเป็นอันดับแรกก่อนได้นะครับ ส่วนอีก 2 ตัวก็ถือซะว่าเป็นตัวแถมข้างตู้ไปนะครับ สำหรับตู้นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำเจเบียทริกเนี่ยเป็นตัวแรกตัวเดียวเลยครับในตู้นี้นะครับ ถ้าได้ครบก็ปั้นได้เลยนะครับ ได้ใช้งานในด่านที่บอสตีเลือดถี่ๆแน่นอน ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าความสามารถเป็นไงก็เหมือนเดิมครับ ไปดูที่คลิปรีวิวตัวละครนะครับ มี playlist รีวิวตัวละครอยู่ไปดูกันได้เลยนะครับ อันดับต่อมาก็เป็นไทม์ไลน์ที่ 3 นะครับ ก็คืออีเวนต์ของ Ignis นะครับ ก็ตู้แรกนะครับจะมี Ignis Shadow แล้วก็น้องเซล่านะครับสำหรับID ใหม่ผมแนะนำเลยนะครับว่าตัว Ignis เนี่ย ควรจะกดหานะครับแล้วทำ full นะครับด้วยความสามารถที่หลากหลายของตัวเขาเนี่ย จะช่วย ID ใหม่ในการผ่านด่านได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหลบ debuff เอ่ยการทำ damage การดึง turn อะไรพวกนี้เนี่ยถือว่า Ignis ทำได้ดีมากๆนะ ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในตู้นี้ก็แนะนำให้กดหา Ignis พ่อครัวตัวนี้นะครับ ต้องเอาให้ครบด้วยนะครับ ตัวข้างตู้ตัวที่2นะครับก็คือ Ninja Shadow นะครับไม่มีอะไรนะครับข้ามได้ข้ามนะครับ Core Ability ก็ไม่ได้ใช้นะครับ น้องเซราก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นตัวละครที่มี FR กับอาวุธ burst นะครับ แต่ว่าในตู้นี้มันไม่มีนะครับ ผู้เล่นใหม่ข้ามได้ก็ข้ามนะครับ ทีนี้เรามาดูตู้ที่ 2 ของไทม์ไลน์ที่ 3 นะครับเริ่มกันที่น้องควีนนะครับ น้องควีนข้ามได้ก็ข้ามนะครับ เพราะเรามีอิกนิกแล้วนะครับ มันใช้แทนน้องควีนได้นะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นครูสาวควิสติสนะครับสำหรับครูสาวควิสติสของเราเนี่ย ต้องบอกว่า ถ้าเกิดจะใช้ความสามารถของ Core Ability ให้เต็มประสิทธิภาพเนี่ย มันจะต้องอัพ skill LD ให้ครบ แล้วใส่ passive ของ skill LD ให้ครบด้วย ผมว่าไม่ต้องกดดีกว่าครับควิติสข้ามได้ข้ามไปครับ เพราะว่าด่านที่บอสจะล็อก turn เนี่ยมันก็ ไม่ค่อยเจอเยอะเท่าไหร่ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยข้ามดีกว่าครับสำหรับควิติสถึงแม้ว่าผมจะอวยควิติสก็เถอะข้ามนะครับสำหรับควิติสนะฮะ ส่วนตัวสุดท้ายในตู้นี้นะครับก็คือฟานนะครับ ฟางก็ข้ามได้ข้ามนะครับ เงียบกริบเหมือนกันนะครับ Core Ability ก็ไม่ได้ใช้นะครับ สำหรับไทม์ไลน์ที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ตัวละครใหม่นะครับ ก็คือน้องรีโอโนราซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นตัวละครใหม่ที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟ global นะครับ ก็เลยยังไม่มีตัวละครในหน้าปาร์ตี้นี้นะครับ แต่ว่า สำหรับตู้นี้นะครับ ก็แนะนำให้กดตัวน้องรีโอโนรานะครับ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวข้างตู้ตัวที่2นะครับทานเคสอันนี้ข้ามเลยนะครับ ตัวที่ 3 เป็นน้องเรมนะครับสำหรับน้องเรมเนี่ย บางทีผมก็เอา Core Ability มาใช้นะครับ เพราะว่าคอเงินเนี่ยมันสามารถเติมเลือดได้ ส่วนคอทองก็เพิ่มค่าต่างๆนะครับ เช่น Brave Damage HP Damage ค่า Overflow อะไรพวกนี้เนี่ย 20% ให้ปาร์ตี้นะครับ บางทีผมก็เอาคอทองของน้องมาใช้เหมือนกัน สำหรับตัวน้องเรม อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆผู้เล่นใหม่นะครับ ว่าอยากจะได้คอทองกับคอเงินของน้องเรมมาใช้ไหมถ้าเกิดอยากได้มาใช้เนี่ยก็สามารถกดหาอาวุธ LD ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเฉยๆ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการใช้คอทองของน้องเรมเนี่ยก็ข้ามไปนะครับ ต่อมาตู้ที่2นะครับก็เริ่มที่ป่าเซฟิรอสนะครับสำหรับป่าเซฟิรอสเนี่ยในไทม์ไลน์ที่ 4 นี้นะครับจะได้ปลด FR level 50 นะครับก็ เป็นตัว damage แบบจ๋าๆจัดๆเลยนะครับแล้วก็ buff burst เนี่ยมีผลที่ค่อนข้างดี สำหรับตู้นี้ก็แนะนำให้กดเซฟิรอสเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวป่าเซฟิรอสเนี่ยสามารถแบก damage ได้ก็ยาวๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะ กด ตัว damage ตู้ถัดไปเราก็ข้ามป่าเซฟิรอสนะครับแล้วไปกดตัว damage กายภาพระยะใกล้ที่ตู้ถัดไปได้นะครับก็คือเลือกเอานะครับว่าจะเลือกป่าเซฟิรอสหรือว่าจะเลือกตู้ถัดไปนะครับ ส่วนตัวที่ 2 ข้างตู้นะครับก็เจลูลูนะครับสำหรับเจลูลูเนี่ยถ้าเกิดเรากดอีกนิกมาแล้วนะครับ Core Ability ของเจลูลูก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ส่วนตัวที่ 3 ก็จะเป็น เร็กนะครับสำหรับเร็กเนี่ยขอแค่มีอาวุธ15 CP กับ35 CP ก็ได้นะครับเพราะว่าเล็กเนี่ยเป็นตัวละครที่ฟาร์มไวที่สุดนะครับก็คือพอเริ่มเกมมาตัวเล็กเนี่ยจะออกไปโจมตีโดยที่เรายังไม่ต้องกด skill นะครับก็จะทำให้เวลาเราเล่นด่านฟาร์มเพชรฟาร์มตั๋วอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะไวขึ้นนะครับในการที่เราไม่ต้องกด skill ไม่ต้องดู action เพราะว่า action ของเล็กเนี่ยมันไวอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ความแรงเพิ่มขึ้นก็ต้องกดหาอาวุธ EX กับ LD นะครับ สำหรับ Core Ability ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเวลาเราเจอด่านที่บอสเนี่ยตีเลือดหนักๆตีเลือดทีๆแล้วเราไม่มีตัวป้องกันการตีเลือดให้ปาร์ตี้นะครับเราก็สามารถใช้ Core Ability ของเล็กเนี่ยมาลดทอน Brave Damage กับ HP Damage ที่ได้รับจากบอสได้นะครับอันนี้ก็ แนะนำให้ กดหาในตู้นี้นะครับก็คือ หลักๆคือถ้าเกิดเรากดเซฟิรอสเนี่ยก็ขอให้ได้อาวุธ EX กับอาวุธ LD ของเล็กติดมาด้วยก็ดีนะครับ สำหรับไทม์ไลน์ที่ 5 นะครับ ก็เป็นตู้ของน้องอีดะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเลือกกดอีดะเราก็ข้ามป่าเซฟิรอสแต่ถ้าเกิดเราไม่กดน้องอีดะก็ไปกดป่าเซฟิรอสแทนนะครับ อันนี้ก็เลือกเอานะครับว่าจะเอาตัว damage ตัวไหนนะครับ ส่วนตัวที่2นะครับก็คือไรจินตัวนี้ผมแนะนำเลยครับว่าต้องกดหาให้ได้อาวุธ LD เท่านั้นนะครับ เพราะว่าความสามารถของคอทองคือทำการแปะ debuff ใส่ monster 2 turn นะครับ ซึ่ง debuff นั้นจะทำให้ monster ไม่สามารถแปะ debuff ใส่ฝั่งเราได้นะครับ แล้วก็ลด HP damage ที่ได้รับจาก monster เนี่ย 100% นะครับ ซึ่งไอความสามารถ debuff นี้เนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มค่า HP damage ที่ได้รับจากฝั่งเรานะครับ น่าจะ 20 หรือไม่ก็ 30% นะครับ อันนี้จำเลขตัวเลขชัวร์ๆไม่ได้ แต่ว่าหลักๆเลยคือเราจะใช้ในเรื่องการที่บอสห้ามแปะ debuff ฝั่งเรา อย่างเช่นถ้าเกิดพอเราดัน turn บอสไปจนสุดลูกหูลูกตาแล้ว แล้วบอสเนี่ยมี debuff นี้อยู่บนหัวนะครับ พอเลือดบอสลดจนถึงจุดที่กำหนดบอสจะทำการแปะ debuff แบบอัตโนมัติ ซึ่งพอมี debuff ของไรจินอยู่บนหัว ฝั่งเราก็จะขึ้น miss รัวๆเลยนะครับ นั่นทำให้คอทองของไรจินเนี่ยก็ยังเป็น top core ability ที่ยังใช้ได้ในถึงปัจจุบันนี้นะครับ แนะนำเลยว่าต้องกดหาให้ได้ LD ของไรจินนะครับ ส่วนตัวที่ 3 มาคีน่านะครับ อันนี้ก็ข้ามได้ก็ข้ามนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ สำหรับตู้ที่ 2 ก็จะเป็นน้องลูน่าเฟรย่านะครับสำหรับน้องลูน่าเฟรย่าเนี่ยผมมองว่าคอทองบางจังหวะเรายังได้ใช้อยู่นะครับ ก็แนะนำให้กดหาอาวุธ LD เป็นหลักก่อนละกันนะครับ ถ้าเกิดได้อาวุธ LD เพื่อที่จะมาใช้คอทองก็ค่อยหยุดนะครับ แล้วก็ตัวที่2นะครับก็จะเป็นลุงป๋องสไตเนอร์จากภาค 9 นะครับ ซึ่งข้ามนะครับไม่มีอะไรนะครับ ส่วนตัวที่ 3 ก็จะเป็นคุณพ่อบาสกาจากภาค 10 นะครับ ก็ข้ามเหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ สำหรับไทม์ไลน์ที่ 6 นะครับ ก็เป็นไทม์ไลน์อะไรเอ่ยนะครับ อาจจะเป็น ตู้ในคลิปนี้ก็ได้ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ แต่ผมทำเผื่อไว้ก่อนนะครับ สำหรับไทม์ไลน์ที่ 6 นะครับ ก็จะเป็น อาวุธใหม่ของน้องเจสซี่นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับสำหรับน้องเจสซี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ข้ามได้ก็ข้ามนะครับ ส่วนตัวข้างตู้ก็คือบาเรตนะครับบาเรตเหมือนกันนะครับ ข้ามได้ก็ข้ามนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็คือองค์ชายน็อกติสนะครับสำหรับองค์ชายน็อกติสถ้าไม่มีอาวุธ FR ไม่มีอาวุธ burst คือข้ามได้ข้ามเลยนะครับ ไม่ได้ใช้งานแน่ๆCore Ability ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนตู้ที่2นะครับก็มาเริ่มกันที่สโนนะครับสำหรับสโนเนี่ยข้ามได้ก็ข้ามนะครับ ส่วนตัวที่2ก็จะเป็นลุงซัสนะครับสำหรับลุงซัสเนี่ย ก็ เรียกว่าคอเงินได้ใช้นะครับแล้วก็คอทองก็ได้ใช้เช่นกันแต่ว่าถ้าเกิดเราจะใช้งานคอ ability จริงๆก็จำเป็นที่ต้องมี passive ของอาวุธ LD แต่ EX นี่ไม่มั่นใจ แล้วก็ passive ของคอเงินก็ต้องมีนะครับเพราะว่าตัวลุงซัสเนี่ยจะออกมาแจก buff บางด่านเราต้องการ buff เยอะๆก็ต้องใช้ตัวลุงซัสนะครับในการแจก buff ให้ปาร์ตี้นะครับ สำหรับลุงซัสเนี่ยอาจจะ ใช้คอเงินหลักๆก่อนได้นะครับ แล้วก็ลุ้นเอานะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวต่อไปเนี่ยมันจะมีเหตุผลให้กดนะครับ ก็ลุ้นได้อาวุธ LD ของลุงซัสในตู้นี้ด้วยนะครับ ตัวสุดท้ายคืออาจารย์คุราซาเมะนะครับสำหรับอาจารย์คุราซาเมะเนี่ยผมแนะนำให้กดหาอาวุธ EX กับอาวุธ LD นะครับซึ่งตัวอาวุธ EX เนี่ยเมื่อเราได้มาแล้วเราต้องทำการ limit break อาวุธ EX ให้เป็นสีม่วงนะครับหรือเจาะ2รูขึ้นไปนะครับตัวอาจารย์คุราซาเมะถึงจะออกมาแล้วทำการแปะ debuff แน่นอนว่าเมื่อเราเจาะอาวุธ EX แล้วเราต้องอัพ passive ของอาวุธ EX แล้วใส่ให้ด้วยนะครับไม่อย่างนั้นถ้าเราไม่มี passive ของอาวุธ EX เมื่อเราเรียกออกมาแล้วก็จะไม่ทำการแปะ debuff นะครับเพราะฉะนั้นต้องอัพด้วยนะครับทีนี้ในส่วนของคอทองนะครับก็คือ skill LD คอเงินเนี่ยจะทำการ buff ธาตุน้ำแข็งให้ตัวเองนะครับส่วนคอทองจะทำการ buff ธาตุน้ำแข็งให้ปาร์ตี้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางจังหวะบางด่านที่เราจะต้องใช้ธาตุน้ำแข็งเราก็ต้องเอาอาจารย์คุราซาเมะมากดคอทองหรือว่าคอเงินแล้วโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งเอานะครับก็เลยแนะนำให้กดหาอาวุธ EX กับอาวุธ LD ของอาจารย์คุราซาเมะในตู้นี้นะครับ สำหรับไทม์ไลน์ที่ 7 ก็เป็นไทม์ไลน์อะไรเอ่ยเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นตู้มีตัวละครตามในคลิปก็ได้หรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับแต่ผมทำเผื่อไว้ก่อนนะครับ สำหรับตู้แรกนะครับก็จะเป็นน้องซิดเน่นะครับสำหรับคนที่อยากได้ตัวละครตีเสริมหรือว่า ต้องการตัวตีเสริมให้ปาร์ตี้ของฝั่งเราเนี่ย ไม่ว่าปาร์ตี้ของฝั่งเราจะกด skill อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็น skill ประเภทโจมตีตัวน้องซิดเน่จะทำการ ตี Brave และตีเลือดหมู่ทั้งหมด 6 ครั้งนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวตีเสริมที่ดีอีก1ตัวเลยนะครับ สำหรับตู้ไทม์ไลน์ที่ 7 นี้นะครับผมแนะนำให้กดหาน้องซิดเน่นะครับตัวแรกเลยนะครับ ต้องเอาให้ครบด้วยนะครับ ส่วนตัวที่2น้อง8นะครับสำหรับน้อง8ข้ามได้ก็ข้ามไปนะครับ ตัวที่3ก็จะเป็นน้องยูรินะครับน้องยูริเนี่ยก็ไม่ได้ใช้นะครับข้ามได้ก็ข้ามนะครับ สำหรับตู้ที่2นะครับก็ตัวแรกเลยนะครับคือน้องเรนน่าสำหรับน้องเรนน่าเนี่ย ก็เอาจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับข้ามได้ก็ข้ามนะครับหรืออาจจะมีการใช้คอเงินถ้าเกิดเราจะใช้คอเงินเนี่ยเราก็แค่เอาเหรียญแดงไปแลกอาวุธ35 CP นะครับแล้วให้น้องเรนน่าถืออาวุธ35 CP ก็จะได้ความสามารถคอเงินของ skill 2น้องเรนน่านะครับก็คือการแจก buff ทำให้ปาร์ตี้หลบ debuff ได้นะครับ ส่วนตัวที่2นะครับก็คือน้องพารอมนะครับน้องพารอมก็ข้ามได้ก็ข้ามเลยนะครับถ้าจะมีให้กดก็คือน้องโก้นะครับน้องโก้นี่คือลูกรักเลยนะครับลูกรักของน้องโก้นะครับตัวพารอมเนี่ย ยังไงน้องโก้ก็ต้องกดหานะครับสำหรับพารอมส่วนคนอื่นข้ามนะครับเฉพาะน้องโก้คนเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเป็นป้าชานตอโตะนะครับสำหรับป้าชานตอโตะเนี่ยผมแนะนำให้กดหาอาวุธ LD เอามาทำคอทองนะครับเพราะว่าคอทองของป้าชานเนี่ยจะทำการแปะ debuff ประเภทห้ามออก action นะครับจำนวน1 turn ซึ่งบางด่านเนี่ยเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้ debuff ประเภทห้ามออก action นะครับเพราะว่าบอสบางด่านถ้าเกิดไม่มีการแปะ debuff ห้ามออก action แล้วออร่าของบอสตัวนั้นทำงานบอสก็จะทำการโจมตีแบบรุนแรงเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยคิดว่า ยังไงคอทองของป้าชาเนี่ยก็ได้ใช้นะครับในบางด่านนะครับซึ่งผมก็มีใช้อยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับ ตู้นี้ก็ กดหา LD ของป้าชาโตโตะแล้วก็ลุ้นตัวอื่นๆไปก็ได้นะครับ เราก็อยู่กันในไทม์ไลน์สุดท้ายแล้วนะครับก็คือไทม์ไลน์ที่8นะครับสำหรับไทม์ไลน์ที่8ก็เป็นไทม์ไลน์อะไรเอ่ยเหมือนเดิมนะครับอาจจะเป็นตู้นี้ก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับแต่ว่าผมทำเผื่อไว้ก่อนนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับสำหรับตัวแรกเนี่ยคือน้องอาเชล่านะครับสำหรับน้องอาเชล่าเป็น support แล้วก็ buff burst เนี่ยดีมากๆเลยนะครับอันนี้ผมแนะนำให้กดหาน้องอาเชล่าเลยนะครับ ส่วนตัวที่2เป็นวานนะครับวานนี่คือข้ามได้ข้ามนะครับไม่มีอะไรนะครับ ตัวที่3เป็นฟางสำหรับฟางเนี่ยข้ามได้เหมือนกันนะครับไม่มีอะไรนะครับ ต่อมาเป็นตู้ที่2นะครับ สำหรับตู้นี้ ก็เป็นพ่อหนุ่มมังกรของเรานะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย หน้าที่มันจะไปทับกับน้องซิดเน่ของไทม์ไลน์ที่7นะครับก็คือการตีเสริมแต่ว่า พ่อหนุ่มมังกรของเราเนี่ยจะทำการตีเสริมให้เพื่อนเนี่ยแค่4ครั้งนะครับแต่ว่าข้อดีคือไม่ว่าฝั่งเราจะกด skill 65 กด Call Ability หรือว่า กด skill ที่ไม่มีการโจมตีตัว พ่อหนุ่มมังกรของเราเนี่ยจะทำการตีเสริมให้จะไม่เหมือนกับน้องซิดเน่ที่ จะทำการโจมตีแค่เฉพาะ เรียกว่าเฉพาะ ฝั่งเราโจมตีเท่านั้นนะครับ ส่วนเวลาบอสได้ turn ถ้าเกิดตัวพ่อหนุ่มมังกรของเราเนี่ยอยู่กลางอากาศก็จะทำการโจมตีเสริมให้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าหลังจากที่ตัวน้องซิดเน่เนี่ยมันได้รับอาวุธ burst นะครับได้รับอาวุธ FR เนี่ยตัวน้องซิดเน่มันภาษีดีกว่านะครับผมก็เลยไม่แนะนำพ่อหนุ่มมังกรนะครับ ส่วนตัวที่2นะครับก็คือลุงหยางสำหรับลุงหยางเนี่ยเงียบนะครับก็ข้ามได้ข้ามนะครับไม่มีอะไรนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็คือเพนนะครับสำหรับเพนเนี่ยผมแนะนำให้กดหาอาวุธ LD เอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าคอทองของเพนเนี่ยมันมีความสามารถที่ว่า เมื่อกดครั้งหนึ่งแล้วสามารถล้าง buff บอสได้ทั้งหมดและล้าง debuff ฝั่งเราได้ทั้งหมดเช่นกันเรียกได้ว่าบางด่านเนี่ยบอสมีการ buff ตัวเองแบบ8ช่องเลยนะครับแล้ว buff นั้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถตีบอสเข้าได้หรือว่าบอสบางตัวเนี่ยบางด่าน buff ตัวเองแบบไม่มีจำนวน turn นะครับก็คือบังคับเลยว่าเราจะต้องลบต้องล้าง buff เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคอทองก็น่าจะได้ใช้นะครับ การที่เรากดหา อาวุธ LD ของเพนก็ถือซะว่าลุ้นอาวุธของพ่อหนุ่มมังกรไปในตัวด้วยนะครับถ้าเกิดได้มาก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าจะเลือกใช้ซิดเน่หรือว่าเลือกใช้พ่อหนุ่มมังกรในการ ตีเสิร์ฟให้เพื่อนนะครับแต่ว่าอาวุธ LD ของเพนก็แนะนำให้กดหาเอาไว้ก่อนนะครับยังไงก็มีโอกาสได้ใช้แน่ๆนะครับในบางด่าน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดในตู้นี้นะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้เล่นใหม่นะครับที่กำลังวางแผนในการกดตู้กาชาทั้งไทม์ไลน์นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับแล้วก็การให้กำลังใจเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทางแบบง่ายๆนะครับด้วยการสมัครสมาชิกช่อง AmmyKitty เพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปพูดคุย ID ใหม่กับตู้กาชาในเดือนนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ